สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี ต้มยำกัน โอ้ย คอยยังชั่ว วิชาไทยด้วย แต่ไว้ยังไม่หมด <laughs> กินไว้ไม่หมด <laughs> ต้มยำต้มยำ เหมือนอะไรคะ อ่านคอมเมนต์ไม่เห็นน่ะ พี่ทีมสวัสดีจ้ะ กลับไทยยังยัง กลับพรุ่งนี้เช้า เมาแล้วครับ เมา พี่ยี่สิบสาม สวัสดีค่ะพี่ยี่สิบสามสวัสดีค่ะ มาห้องเพื่อนค่ะ เดี๋ยว เซ y goodbye หน่อย อืม อืม มีชาไทยด้วย ชาไทยคือดี เนี่ยได้กินต้มยำละ ลมคือดีมาก บรรยากาศดีมาก แต่ลวกลิ้นแล้วเนี่ย มันลวกเหงือกแล้วเมื่อกี้ พี่อยู่ประเทศอะไร ยังอยู่สิงคโปร์อยู่เลย ยังไม่ได้ไปไหน ยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะทุกคน อะไรวะ มีกุ้งอยู่ตัวเดียว มีปลาหมึกอยู่สองท่อน บาบอ แปดเหรียญ อยู่ประเทศอะไร ประเทศสิงคโปร์ อันนี้มาห้องเพื่อน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับแล้วก็เลย เซย์กูดบายหน่อย เอ็งรู้ไหมว่าข้าเป็นใคร หวีผมกัน เมาเมา ไปแล้วแม่ ได้ค่ะ ได้ค่ะ มาจ่ายของขวัญแล้วก็ไปเอง ไม่ของขวัญแล้วก็ไป กินพริกให้ดูหน่อย พริกมันน้อย ต้มยำกุ้งค่ะ กลับไทยยัง พรุ่งนี้จะสั่งส้มตำโจ๊ะมากินที่โรงแรม ในระหว่างกักตัว พี่สามจะสั่งส้มตำโจ๊ะมากิน โอเคไหม แต่ไม่ได้ไปที่ร้านเรามันไกล มันไกลจากที่พี่ยี่สามพัก พี่ยี่สามพักอยู่ที่สุขุมวิทสามสิบหก สามหกสามเก้าอะไรพวกเนี้ย มันไกล เอ็มโพเรียมอะแถวเอ็มโพเรียม แต่พี่ดูแล้วส้มตำโจ๊ะมันอยู่ที่พหลโยธินใช่ไหม แถวมหาลัยเก่า เมื่อก่อนพี่เรียนศรีปทุม เอ๊ะหรือเราจะไปดีวะ ไปหาผู้บ่าวเก่าด้วย ลูกพี่ไม่ได้มาเขามีสอบ สอบเข้ามหนึ่ง แล้วก็สอบเข้ามสี่แล้วก็ มีเอ่อ เรียกอะไรอะ แล้วก็มีรายงานตัวเมื่อวันนี้กับพรุ่งนี้ วันนี้เส้นเล็กรายงานตัวพรุ่งนี้เส้นใหญ่รายงานตัว โดยที่ไม่ต้องมีแม่จ้ะ ลูกฉันเก่งไหมเก่งมาก ปกติคนดูเป็นพันหายไปไหนหมด ไม่เคาะหน้าจอไง ลองเคาะหน้าจอดูดิ เคาะหน้าจอแล้วก็แชร์ดิ มาเลยจริงๆ ขอให้หน่อย ขอให้หน่อย ขอหน้าจอหน่อย ถ้าอยากมีคนเยอะๆ พรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมง พรุ่งนี้น่าจะถึงไทยประมาณ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า เดี๋ยวจะสั่งส้มตำโจ๊ะเลย เที่ยง กินที่โรงแรมแน่นอน อ้าว ไม่ต้องห่วง คือฉันจะเอาแบบแซ่บๆเลย เห็นไหมใครอยากดู รอเลย น้องน้องอ้อเนาะ กินพริกไทย กินพริกให้ดูหน่อย พริกไม่มีเลยอันเนี้ย มันจะตะไคร้ค่ะ หัวหอม เนี่ยที่กินอยู่นี่ก็ขา กินป้องกันโควิด ขอบคุณค่ะน้องอ้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กินป้องกันโควิดโควิด ส้มตำโจ๊ะไง เดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งส้มตำโจ๊ะ สั่งแบบ เดลิเวอรี่ มาเลย เคยป่ะ มากินที่โรงแรมที่เรากักตัวอยู่ พรุ่งนี้ไม่ต้องห่วง พรุ่งนี้ไลฟ์ทั้งวัน เพราะว่าพรุ่งนี้ออกไปไหนไม่ได้ เคยป่ะ อืม ตอนนี้อยู่สิงคโปร์ค่ะลูก ขอหน้าจอให้หน่อย ถ้าอยากให้คนเยอะขอหน้าจอแล้วก็แชร์ แชร์ให้แล้วขอบพระคุณค่ะ ที่สามอยู่ประเทศอะไร บอกไปแล้วนะ มีกุ้งสองตัวเธอ มีกุ้งสองตัว เพื่อนไม่กินซีฟู้ด เพื่อนไม่กิน มีแต่เรากิน ใช่ใช่ห้าโมงสี่สิบสี่ ห้าโมง ห้าโมงสี่สิบสี่ อร่อย ใช้ชีวิตข้างนอกมันก็ลำบากนะทุกคนกลับมาหาเพื่อนดีกว่า ทีแรกก็เหมือนแบบอยากใช้ชีวิตอ่ะอยากอยู่คนเดียว แต่ลำบากชิบหาย อาหารก็กินไม่ได้เอาจริงๆ <laughs> กินเกินอะไรมันก็โอ้โหเมื่อวานอ่ะ จะอ้วกเลยอ่ะ กลับดีกว่า มาอยู่กับเพื่อนอยู่ กลับพรุ่งนี้จ้ะกลับพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ มันคือดู มันต้องอย่างนี้สิวะ พี่ทำงานอะไรยังไม่ได้ทำเลยก็จะทำ YouTube นี่แหละฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ YouTube ให้ด้วยนะ พกไวน์กลับมาด้วย เดี๋ยวจะลองดู รีวิวห้องหน่อย ไม่ได้ secret secret แต่ก็เห็นวิวได้ไม่ได้เลย เป็นความลับเป็น บางอย่างมันไม่ได้ไงทุกคน บางอย่างมันไม่ได้ พี่กินอะไรต้มยำ ใช่ถ้าอร่อยต้องเลยรีวิวห้องหน่อย บอกไปแล้วนะ พี่กินต้มยำหนูกินต้มต้มก๋วยเตี๋ยวเออก๋วยเตี๋ยวก็น่ากินแต่ว่า สั่งพี่สั่งขนมมาแต่ว่าขนมไม่ได้หรอ pretzel อ่ะสั่ง pretzel มา ทำไมไม่ได้ pretzel อ่ะได้ชาไทยมาแทนอ่ะ คนละร้านคนละร้านน่าจะคนละร้านรอ pretzel ก่อน สั่ง pretzel สั่งขนม แอนที่แอนน่ะ pretzel อ่ะ ที่มันเป็นเลขแปดอ่ะ อร่อยค่ะ ขอดูวิวสิงคโปร์หน่อย ประมาณเนี้ย กินอยู่อ่ะขี้เกียจลุกอ่ะ ไปคนเดียวมาคนเดียวค่ะ เสียงอะไรเสียงโฟนที่เขาเรียก ว่าจะเอากับข้าวขึ้นมาส่งก็ต้องกด กดเปิดประตูให้เขา แซลมอน เย็นแล้วอ่ะ อยากดูแผนที่ที่ดอนเมืองเหรอคะ พี่จำอยู่ไหน อยู่สิงคโปร์ สิงคโปร์เขาใช้ภาษาไทยเอ้ยภาษา มีภาษาอังกฤษภาษาจีน เราก็ใช้ภาษาอังกฤษได้ นิดหน่อยพี่สามไม่เก่ง พี่ส่งมาให้กินหน่อย ยั่วยั่ว เมื่อกี้เมามาก มาแล้วก็ดิ้ง ไวน์ มาเที่ยวเฉยๆค่ะมาเยี่ยมเพื่อน เพื่อนแค่คิดถึง แต่เพื่อนไปไม่ได้เพราะเพื่อนทำงาน เราไม่ได้ทำงานเราก็เลยมา แค่นั้นเลย ไม่มีอะไร พี่ไม่เหงาเหงา เอาจริงก็ไม่ไม่ได้เหงาอะไรมาก เพื่อนเป็นคนสิงคโปร์เหรอคะ เพื่อนทำงานที่สิงคโปร์ค่ะ น้ำลายไหลมา กุ้งตัวสุดท้าย นี่มันลวกปากนะ น้ำซุปมันลวกปากเพดานฉันเลยนะเว้ยทุกคน มาเที่ยวค่ะมาเยี่ยมเพื่อนเฉยๆมาหาเพื่อน แล้วก็มาทำคอนเทนต์ สองจุดสองเค เคาะหน้าจอเหรอเจ๊อ้อ ไม่อ้อน่ารักอย่างเงี้ย กลับวันพรุ่งนี้ครับลูก กลับวันพรุ่งนี้ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ หาอะไรกินก่อนหิวตามเลย <laughs> หิวปะ มีต้มยำกุ้ง มีร้านอาหารไทย ขอบคุณค่ะน้องอ้อ มีค่ะ มีร้านอาหารไทยค่ะลูก อืม มี มี มีชาไทยด้วยเห็นไหม เนี่ย ดี มีแอนที่แอน แอนที่แอนนี่มันมีทุกที่ป่าวะ กักตัวหนึ่งวัน โรงแรมที่เขามี Test and Go เหมือนกันเลย รสชาติเดียวกัน อืม เพดานคือพองแล้วนะทุกคน สั่งชาไทยมาให้ด้วยน่ารักจัง ที่นี่ห้าโมง ห้าโมงห้าสิบสามนาที ใช้เงินสิงคโปร์ แล้วก็ใช้บัตรวีซ่า ไปก่อนห่างกันหนึ่งชั่วโมงค่ะลูก สิงคโปร์เร็วกว่าไทยหนึ่งชั่วโมง อืม สิงคโปร์เร็วกว่าไทย ใช่ หนึ่งชั่วโมง เหมือนกันเลยอ่ะ user ศูนย์เจ็ดเจ็ด เหมือนกันเลย ย่าอย่าอยู่ใส่ เอฟ ซี เต่างอย พี่สามยังอยู่สิงคโปร์อยู่เลยแต่ได้กลับแล้วพรุ่งนี้กลับแล้ว ลืมซอยจุแล้วมั้งวันสัน วันวิสา ยังยังบ่ลืม พี่อยู่กี่วันสิบวันแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่มันห่างกันหนึ่งชั่วโมงทุกคน เจ้าคือบอกกลับวันมันกลับบ่ได้ ถ้าเราไม่มี Thailanding Thailand Pass มันกลับไม่ได้ วันนี้ร้อนร้อนมากโคตรร้อน วันนี้ออกไปใช้ชีวิตไง <laughs> ฝ่ามาคนที่ไทยคือหอดปากหวาน ปากหวาน พรุ่งนี้จะสั่งส้มตำโจ๊กมากินนะทุกคนรอดู อากาศเหมือนกัน เหมือนภาคใต้บ้านเราแหละ เพราะว่า อันนี้ไม่น่าสดนะอันนี้เป็น แอปพลิเคชัน หน้าสดพี่อยู่ใน อยู่ในคลิปเมื่อเช้า นั่นหน้าสดเลย ไปทำอะไรครับสิงคโปร์ มาเที่ยวเฉยๆมาหาเพื่อน ไลฟ์พรุ่งนี้ไลฟ์แน่นอนถึงโรงแรมคือไลฟ์เลยเหงา My name is คือพอถึงลงเครื่องปุ๊บ สั่งสั่งส้มตำรอเลย เนี่ย หรือว่าเราต้องไปกินที่นั่นวะ แต่มันคือไกลมากนะพหลเลยนะพหลโยธินเลย อ่ะจริงก็ถิ่นเดิมอ่ะ เพราะเมื่อก่อนพี่ก็ พี่ก็เรียนศรีปทุม อืมร้อนว่ะถอดเสื้อหน่อยนะ ไม่ไหว ไม่เป็นไรนะ คือเอา มีโต๊ะบัง ข้าวมันไก่อร่อย บรรยากาศดี ข้าวมันไก่อะน้ำจิ้มเขาอะมันเป็นพริกอะพริกบด พริกบดเหมือนน้ำส้มเหมือนทุกคนแต่มันอร่อย แต่มันมีเค็มๆแต่มันเค็มเยอะไปว่ะ ถ้ามันไม่เค็มนี่จะดีมาก อืม บ้านเรามันจะมีซอสดำๆใช่ไหม เขาจะใส่แบบเต้าเจี้ยวอะไรเงี้ย นี่ไม่ใช่ ไม่รู้บดใส่กับอะไรอ่ะ อืม แต่แบบใครอยากกินเปรี้ยวๆใช่ป่ะจิ๊กโฉก็มีนะ ก็มีจิ๊กโฉให้มีกระ มีขิงดองให้ ขิงดองแบบสับละเอียด แล้วก็พริก พริกก็แบบที่พี่ยี่สามกินอ่ะ อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ พรุ่งนี้ก็กลับแล้วอยู่ที่นั่นกี่วันพรุ่งนี้กลับแล้ว ยังอยู่สิงคโปร์ใช่ ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร iPhone สิบเอ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ด หิวแล้วไปแล้วครับครับผม พี่อยู่ไหนคะอยู่สิงคโปร์ครับ หนูส่งไปให้แม่แล้วค่ะ แม่กำลังติดตามขอบคุณครับ เย่เย่ เย่ เสือเจ้าไหมเป็นอย่าง <laughs> ฉันเตรียมนอนแล้วเธอ ดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะแม่ฉันเมา <laughs> ฉันเพิ่งหมดไวน์ไปขวดหนึ่งคนเดียว <laughs> กลับมาฉันก็เมาปิ้น เคยกินจู้เนื้ออะไรครับ กับมดแดงไหมไม่เคยไม่เคยมดแดงไม่กินถ้ามันสด กลัวบาป ทำไมต้องเลอใส่กล้องด้วยแล้วให้ไปเลอที่ไหนอะไรอยู่อ่ะขี้เกียจลุกอ่ะไม่ได้หรอ เธอเป็น เอฟ ซี ฉันเธอรับฉันไม่ได้หรอ เธอก็สามารถเลอได้ในขณะที่ดูไลฟ์ฉันน่ะ เราคือครอบครัวนะ เราสามารถเลอใส่กันได้ พี่สาวอายุเท่าไหร่สี่สิบสี่ อยากกินตามเลยแอนที่แอนไปจับ อัลมอนด์นะ พี่สามกินอัลมอนด์ ต้องร้อนๆหน่อยอันนี้มันไม่ร้อนแล้วอะ ทำไมพี่สามชอบกินหน้าร้านเพราะมันสดๆมันร้อนๆอะ ไม่อยากรอ <laughs> อยากกินตามไปสั่ง อร่อยปะวะ อร่อยเปล่าพี่อร่อยจ้ะ แค่เลยยังธรรมดาไปใช่ไหม กูขี้ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถึงโรงแรมเดี๋ยวขี้ให้ดู <laughs> เดี๋ยว กี่โมงแล้วหกโมงสองนาที ลืมบอกพี่ลืมบอกพี่ค่ะว่า เมื่อวานเอาบุญมาฝากโอ้ยขอบคุณค่ะ บูม่าขนมอะไรคะ ขนมอะไรอ่ะเขาเรียกขนมอะไรนะทุกคน แอนที่แอนอ่ะ เพเซลนี่เพเซล <laughs> พี่ตดพี่แค่เลอใช่ปกติตดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สามเป็นพี่ของแม่หนูเรียกป้าสิลูกเรียกป้าได้เลยค่ะลูก เจ้าทึกมอบบ่ย่าย เขียนอะไรอ่ะ เอาใหม่ลูกเอาใหม่เขียนมาใหม่ลูก ขนมที่พี่กินอยู่รสชาติยังไงคะ มันก็ออกหวานนิดๆมันมัน ไม่มีรสเค็มไม่มีความรู้สึกว่าเค็มพี่กินได้ ไปเที่ยวเหรอคะลูกน้ำใช่ค่ะลูก มาเยี่ยมเพื่อน พี่เคยมาเที่ยวลำปางไม่เคย ไม่เคยเลย เจ้าถือม่อมย่ายไม่มีอย่างฉันนะ แอนที่แอนแอนดี้แอนอร่อยมากอืม ไม่กล้าเรียกป้าเรียกพี่แล้วกะอืมอยู่เป็นนะลูกนะอยู่เป็นนะหนูนี่นะ กินชาไทยตอนหกโมงกูไปนอนตอนไหนก่อน สิงคโปร์หนาวไหมไม่หนาวลูกไม่หนาว